สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ้อกับพ่อบ้านสายเดินอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ <laughs> อยู่กันสองคนมื้อนี้ก็ลิงเกลือ เคนโดมาอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าบ่ยอมกินนำไปล่ะย่าพากลับบ้านไปแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับมื้อนี้ location บ้านด็อกเตอร์ มีหยังมื้อนี้ ก้อยข้าวปุ้นครับ นี่ ก้อยข้าวปุ้นก้อยข้าวปุ้น คือเก่าครับ กับตำบักหุ่งแซ่บๆ ตำเองกินเองครับ ผักนานาชนิด อีตู่ ชีลาวก็มีหอมเปรย์ผักกาด กับแคบหมูครับ
พี่ก้าว
แคบหมูนี่ก็จักกรอบบ่กรอบนะครับ ซื้อมาเลย จ้วงจ้วงกันเลย
ถ่ายคลิปถ้าเกิดถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวไปเล่นด้วย
ลิงเกลือเพิ่นเอิ้นอายเพิ่น มาลูก กินได้
ขยับไปไว้ด้านหลังอีก
อันเดี๋ยวไปหยิบจานอันให้พ่อหน่อยดู
จ้ะ
โอ้ยครับ ซั่วอันก้อยข้าวปุ้นครับซั่วก็ได้ก้อยก็ได้แล้วแต่เสิร์ฟครับง่ายๆไฟตก <laughs> มา
กลัว
บ่เป็นหยังลูก ง่ายๆครับ ปลาแดกน้ำปลา ผงทิพย์จักหน่อยนะครับ อัน พริกผงข้าวคั่วจักหน่อยครับซั่วก็ใส่แล้วก็ใส่ผักนำครับ เผ็ดเด้ แซ่บครับ หอมเปรย์ ผักเอาใส่ผักไปนำเลยครับนี่ ผักอีตู่ผักชีลาว กะหล่ำปีครับก็สับใส่เลย โอ้ คำใหญ่ไปบ่นี่
น้ำน้ำน้ำ
เผ็ดบ่
อืม
พ่อว่าแล้ว ตำบักหุ่งเผ็ดจังวะ เอานั่งลงดีๆลูกเร็ว
ยังเผ็ดอีก
นั่งลงดีๆลูกเร็วเกลือ กินแต่เส้นล่ะพ่อเฮ็ดให้ เอามาจิ้มตำบักหุ่งมันก็เผ็ดแล้ว วันหยุดครับมื้อนี้
ใช่
อยู่บ้าน กับลูกกับเต้า แม่บ้านบ่ได้หยุดไปเฮ็ดงาน
ขอกินด้วยอันนี้
นั่งลงเร็ว
อร่อย
แซ่บบ่ ของลิงเกือกับข้าวปุ้นเปล่าครับ สั่วใส่น้ำปลา
ป๊า ตอนกินอันนี้กับส้มตำไปด้วยเริ่มอร่อยขึ้น
บ่
แม่นอะไรวะ
นี่บ่ให้พ่อตักน้ำใส่ให้ซั่นนะ
แม่นอะไร
เพิ่นจิ้มน้ำตำบักหุ่งครับ หมาเกือลิงเกือ อ้าวไผมาน้อ
ก็ไอ้ก้าว
โอ้ลิงเก่ามาแล้วบ่ มาสวัสดีครับเร็วๆไม่เห็นเลย
สวัสดีครับ
<laughs>
เด็กชายพี่ก้าวมาแล้ว
หืม
ลองเอาอะไรพี่ก้าวมากิน น้ำ แล้วมันจะอร่อยขนาดไหน รสชาติเค็มดี
ครับ
พี่ก้าวรสชาติเค็มดี เค็มมาก
อืม ขั้นตอนการก้อยอะ บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เพราะมันง่ายๆนะ <laughs> บ่มีหยังซับซ้อน ใส่เครื่องปรุง ใส่ข้าวปุ้น โคเล่โคเล่ ผักลง คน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  กิน นี่ครับ จั่ว
จ้วงเหรอ อีกแล้ว ทุกวัน
เผ็ดบ่ครับ พ่อก็ว่าอยู่อย่าจิ้มหลาย น้ำตำบักหุ่งอะมันเผ็ด
เผ็ดจ้ะ
แต่พ่อยังเผ็ดไหม น้ำปลาแดกนัวๆครับ ปลาแดกนี่บ่ได้ซื้อเด้ครับ เฒ่าแม่เลาต้มเองครับ รับประกันความตวงเลยล่ะ เหงื่อไหลขนาดเปิดแอร์ ข้าวปุ้นนี่ก็บ่หลายครับ 4 จับ <laughs> พอโลอยู่บ่จัก <laughs> ลิงเกือเพิ่นเผ็ดเพิ่น ตำบักหุ่งคำใหญ่ๆ เอ้า
โอ้โห เยอะจัง
เป็นไงครับ
ปวดท้อง
แน่เห็นบ่ล่ะ กินเผ็ดแล้วก็ปวดท้องมานี่ เซากินเนาะลูกเนาะ
เอา วันหลังเอาไก่ปืนดีกว่า เฮ้ยทำไม ตอนเช้าป้าไม่พาถ่ายกินขาหมู
อ๋อคนได้ซื้อมา
ฮะ
คนได้ซื้อขาหมูมาอยู่
ลืมอ่ะ
หืม
ลืมซื้ออ่ะ
เบื่อเรื่อง บ่ได้เฮ็ดครับ
ป้าซื้อมาแล้วเหรอ
ยังครับ
อ๋อทำไม
บ่ทันได้ซื้อนี่แหล้ว ตกใจหยังล่ะลูก
นี่ก็มาดูเกลือนั่ง ว่าเห็นเกลือนั่งแบบนี้ไหม เห็นเกลือนั่งดีๆไหม
ครับ
นี่ก็เห็นเกลือนั่งแบบนี้ไหม
อันเว้าถึงยูโรเมื่อคืนครับ บทสรุปก็ได้แล้วครับ4ทีมเข้ารอบ สเปน อิหยังอีกอิตาลี เดนมาร์กอังกฤษครับคู่สุดท้ายเมื่อคืนโอ้อังกฤษฟอร์มร้อนแรงแฮงเดี๋ยวก็เอาลูกฟอร์มร้อนแรงแฮงครับ 4-0 เอาเทลงนี่เด้อ
ทำไม
ชนะ 4-0 ครับผมว่า เสียดายเดนมาร์กครับ บ่น่ามาเจออังกฤษเลย เชียร์เบิดฮอลแลนด์แล้วก็ <laughs> เชียร์เดนมาร์กต่อนะครับเพราะว่า จะได้ให้กำลังใจคริสเตียนอีริกสันเพิ่นนั่นนะคริสเตียนอีริกเซนบ่นั่นที่ว่าเพิ่น วูบคาสนาม
ว่าอย่าจับน้ำแรงนะเราดูนะ
ครับ
เยอะเลย
ปีนี้ ผมว่าอิตาลีครับคือแฮง แต่อังกฤษก็บ่ธรรมดา แต่ที่เด็ดสุดบ่ครับนี่ <laughs> ก้อยข้าวปุ้นกับตำบักหุ่ง <laughs>
เอาติด
เบิดแล้วครับข้าวปุ้นเหลือผัก
เครื่องมันเดินหัวปะอ่ะ
อะไร
เครื่องมันเดินหัวปะ
เหรอ
กระโดดไปแบบนี้เลยปะดูเนี่ยกระโดดไปแบบนี้เลย ไม่เอาผัก
เอาของลูกสักหน่อย สุดยอด
สุดยอด
โอ้จะคำใหญ่ไปใส่ครับ
จานมันเหลือแล้ว โอ้คำใหญ่เกิน
แซ่บป่ะครับ บอกว่ามากินทั้งผี เข้ากล่อง เป็นนางหลีกินทั้งขางเซ้ย
ป้า
ครับ
ใครชอบจ้วงมากเลย
น้องเกลือ
ป้า
บ่
ทุกวัน
เหรอ ตำเองกินเองแซ่บเองครับ
ป้าครับ
ซีดซาดเองเลย
ฝุ่นแบบนี้ป้าครับ ถ้าอันที่มันตะกะจีเกลือ อันนี้มันเกลือกลัวมาก
เหรอ
กลัวมันกัด
ดอกมันตลก
ดอกไม้
ดอกพระอีตูนบ่กะดอก สุดยอดครับ จบไปอีกแล้วคลิปหนึ่ง <laughs> มานั่งท่านหนึ่งลงมาเร็ว แล้วเหรอเด้ มาเร็ว จังไดกะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่เขามาเบิ่งคลิปอันช่องพ่อบ้านสายเดินนะครับ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับผม แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อบ้านสายเดินนำนะครับคันมีคลิปดีๆจังใดก็จะเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามนำด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ โอ้สุดยอดหลาย เทิงแซ่บเทิงเผ็ดอู้ซี้ดซ้าด <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย